นะครับ ข้างในเปิดเป็นรองทรงกลาง ประมาณนี้ หลังใบหูงัดขึ้นมาไปเชื่อมตรงนู้น นะดึงรอยขึ้นนะครับ มันจะไม่ร้อยเหมือนหัวจริงนะ แต่ให้ดูไกด์ไลน์ดูแนวทางการทำงานว่าทรงเนี้ยเราต้องเริ่มยังไง นะครับ ด้านข้าง ด้านหลังทีนี้ดึงขึ้นมา ยกขึ้น ลอยขึ้น ถอย เห็นไหมครับประมาณนี้ขอบทรงลงทรงกลางนี้นะ แต่เขาจะไม่เอาขาวเราก็ยกออกสูงหน่อยยกลอยขึ้น ยกขึ้นสร้างกรอบข้างนอกก่อน
อ่ะไอเฮียเบสเอาน่าจะลูกปะ น่าจะลูกเบสปะ
น่าจะใช่ ข้างในยกขึ้นนิดนึงนะครับ
อ๋อจ้ะ
เห็นไหมครับไล่ลง ประมาณ เห็นไหม
ระวังเด้อ
ยกลอยขึ้น หลอกคู่ครับ ในยกขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่จะบานเบอร์4นะด้านหลังยังไม่เอาขาว ไว้นวลๆ ไล่ขึ้น
ใช่คือผมมายาวเนาะลักษณะผมมายาวเหมือนกัน
ได้ครับ
ได้เห็นของจริงแล้ว
ด้านนี้เสร็จปุ๊บยกขึ้นเห็นไหมครับ เป็นรองทรงกลางนะข้างในมุมนี้ ไล่มา เสร็จแล้ว ด้านข้าง หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวกันขอบแต่งจรแต่งขอบสูงแล้วก็จะซอยด้านบนนะอีกแป๊บนึง ลองด้านบนลงมา เริ่มสวยแล้วครับ
อืม
ทรงแล้วทีนี้ เห็นไหมมันจะเห็นผมเป็นชั้นอยู่ข้างในเห็นไหมข้างนอกข้างในนะ ต่างกันอยู่นะ
อืม
เสร็จแล้วเราจะซอยก่อนซอยด้านหน้าก่อนนะตรงเนี้ย ด้านหน้าเราไล่ลงมาเนี่ย ให้มันปิดขอบทรงเห็นขอบทรงยัง
อืม
นะครับหวีลงมาเนี่ยลงมาเนี่ย ถ้าลูกค้าบอกว่าเอาเปิดตาเปิดคิ้วอย่างเงี้ยเราก็มาเริ่มตรงนี้ก่อนข้างหน้าอย่างเงี้ย นะครับเก็บตรงนี้ไว้นะ ด้านหน้า เห็นไหมครับ เก็บไว้ข้างบน ซอยเพื่อให้เห็นฐานด้านใน เห็นไหมครับ ข้างหน้า เราก็เริ่มซอยจากนี้ก่อนเลยตรงนี้ ดิ่งไปลงมาหาหางตาเนาะนิดเดียว ไล่ลงมา เห็นไหมครับมาด้านหน้าดึงมา ตัดตรงก็ได้ ดึงมา ช่อหน้า เสร็จแล้ว แล้วก็ปล่อย ช่อต่อไปปล่อยลงมา หวีลงมาด้านหน้าให้หมด หวีมาหาฐานเลยครับนะ มันปิดไป เริ่มจากด้านหน้าดึงมา ซอย ดึงมาซอย ข้างหลังนี้ยังก่อนนะซอยข้างหน้าก่อน มันจะปิดทรงกรอบข้างๆหลังจากนั้นมาด้านนี้ครับด้านนี้ก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันถูกไหมนะ กรีดไป แล้วก็เริ่มตรงนี้มา กรอบทรงไหมดิ่งลงด้านล่างครับซอยไล่ไปหาตา แล้วก็ดึงมา ยาวไปตรงนี้ก็ตัดออก เสร็จแล้วปิดด้านบนลงมา ให้มันเสมอฐานเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมที่เราตัดครั้งแรกที่เป็นไกด์เนาะ ไล่ลงไป
เป็นซอยกัน
ข้างหน้ายาวไปไหมถ้ายาวไปเราก็ดึงมาเลยครับโน้มมาเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เช็คผมด้านบนเนี่ยยืนด้านหลังลูกค้านะ ข้างข้างขวากรีดลงมาเหมือนเดิมตรงนี้นะ แบ่งช่อตรงกลางก่อน ตรงนี้สร้างไกด์ขึ้นเนี่ยเริ่มจากตรงด้านหน้าก่อนเลยนะตรงนี้โน้มขึ้นมา45องศา นะครับตัดตรงไล่ไป ไล่ขึ้นด้านบนเห็นไหมนิดเดียว ปุ๊บ เสร็จแล้วปล่อยลงมา แบ่งไว้ทั้งสองด้านเพื่อเป็นไกด์ทั้งสองข้าง แล้วก็แบ่งกลีบส้มลง
เหมือนกับที่เคยซอย
ทั้งสองข้างแล้วก็ใช้ตรง ระหว่างไกด์ข้างล่างกับข้างบนเป็นไกด์ดึงลงมาเนี่ยหวีโน้มขึ้นมาเห็นไหม ให้ดูตรงกลางเห็นไหมผมมันจะเหลือเนี้ยนิดเดียว ตัดตรงกลางแล้วก็ปล่อยช่อนี้ก็วางเหมือนกัน นิดเดียว จนรอบเลยทั้งสองด้านนะครับปฏิบัติเช่นเดียวกัน ตัดซ้ายยืนซ้ายนะครับ นี่กรีดลงมา เอาขึ้นเห็นไหมมีนิดเดียวตัดออก แต่ต้องดึงโคนให้ตึง นะครับดึงขึ้นนะครับ อันนี้คือด้านหน้า เสร็จแล้วแล้วด้านหลังมาทีนี้ด้านหลังเรามาดูตรงนี้ปุ๊บหวีลงมา มันจะปิดตรงนิดนึงตรงนี้ด้านหลังนะครับเราก็ดึงตรงนี้ลงมาเลยก่อนเลยดูนะ กรีดลงด้านหลังลูกค้าก่อนนะกรีดลงนี้ แนวดิ่ง ยกมาเห็นไหมครับหาไกด์ด้านล่างก่อนโน้มขึ้นไปด้านบนเห็นไกด์ไหม ซอยขึ้นด้านบน โน้มออกมา45องศานะจนสุดด้านบนเนี่ยครับ ตัวเนี้ย ปล่อยลงเสร็จแล้วกรีดด้านนี้ลงมาทีละช่อเหมือนกันครับหาไกด์ด้านล่าง เห็นไหม ซอยขึ้นหาด้านบน
อืม
โน้มขึ้นไป นะ
ทีละนิ้วระยะ
ทีละช่อทีละช่อครับ ช่อละ1นิ้วระยะห่าง ครับมาด้านนี้เช่นกันครับปฏิบัติเหมือนกัน โน้มออกเห็นไหมครับ ด้านล่างมันยาวไหมโน้มออก นิดเดียว เสร็จแล้ว
ใส่เอานิด
เห็นไหมครับนิดนึงทันไหมพี่นิด
ค่ะ
เห็นไหมครับ
อืม
เห็นไหมครับผมจะไล่ทุยลงมาข้างหลังนะ
ก็เซ็ตทรงเลย
เนี่ยเสร็จแล้วเราก็กันจรลูกค้าเซตทรง ก็จะเป็น ทูบ็อกนะครับประมาณนี้
ข้างในลองตรงกลาง
โอเคไหมใช่ครับ จะมีลงลักษณะเนี้ย ดูขอบทรงอย่างนี้นะ แต่งนิดเดียว โอเคนะครับ จะได้ประมาณนี้ครับผม
กดเลยค่ะ